อ๋อไม่ต้องทำอย่าง
ฮัลโหลฮัลโหลไม่เรียกแขกโอ้ย
แล้วถ้ายังไม่หิวอะมื้อกลางวันอะ มีที่ไหนใกล้ๆ
โอ้โหนาย
อีกที่ไหมอะ
ทำไมหน้าเราเป็นแบบนี้อ่ะ
มื้อกลางวันนะคะ
ใช่ค่ะ
มื้อกลางวันนี้กะว่าบ่ายโมงครึ่งอะค่ะที่ช็อป
ถ้าเรายังไม่หิวอะคะมีวัดมีอะไรใกล้ๆที่จะสามารถ
อ๋อก็
แต่รู้ว่าหิวแล้วแหละ
ยังไม่หิวก็ตอนนี้นี่สิหวังกะว่าไปช่วย
รอให้ถึงเวลานั้นก่อนไหม
เออเออเออ
เอออย่าพูดเลย
อาจจะโหยตั้งแต่เที่ยงเราก็ได้
เออเออเออ
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มีคนเข้ามาแล้วหนึ่งคนนะมี่
ตอนเช้านี้ทานเยอะไหมคะ
หมายถึงพี่ส้มอ่ะ
ตอนเช้าทานเยอะไหมคะ
ทานไม่ทานทานเยอะไหมก็เยอะ
เมื่อกี้อะค่ะ
พี่ส้มอ่ะ
อ่า
ทานเยอะค่ะ
พี่ส้มโอ
พอเมโล <laughs> เฮ้ยพี่ชูเข้ามาแล้วพี่ชูเข้ามาแล้ว
โอเมโล
จริงเหรอ
เออพี่ชูคะ
ชูพลาดนะคะ
พลาดพลาดอย่างแรง
พลาดอย่างแรงค่ะ
เฮ้ยไฟในรถมันแย่มากเลยดูดิ
ไม่ยอมไม่ยอมมา ไม่ยอมมา
หน้าสวยๆเจนไปหมดเลย
เบื่อไหมคนข้างอ่ะ
โคตรเปลือง
เดี๋ยวพี่สีของพาพิมไปปะแป้งหน่อยนะคะจะ
แล้วก็ หน้ายูก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ค่ะ
เป็นแป้ง
เออคิมอยากปะแป้งเป็นดอก
สาวมาก เป็นดอก
ดอกไม้
เขาเรียกเป็นดาวปะ
เป็นดาว
เออเป็นดอก
แล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนสโลงไหม
พี่ชูบอกว่าแต่งหน้าเถอะ no ค่ะเพราะว่าพวกเราอ่ะหน้าสดแล้วรอดแต่พี่ชูไม่รอดไง
ไหนโชว์นะพี่ชูหน่อยซิเมื่อกี้อะ
เออขอดูหน้าสดพี่ชูนอนแต่งหน้าด้วยนะ รู้ป่ะเมื่อกี้
นอนยังแต่งหน้า
จริงเหรอ
เออคงไม่ได้ล้างหน้าไม่
อาบล้างหน้าหรือเปล่า
อายไลเนอร์
ได้อาบน้ำ
คิ้วนี่ดำเป็นไอ้นี่เลย เมื่อกี้นะที่ไลน์ไปอะ
นอนก็ยังต้องเป็นคิมเบอร์ลี่เหรอ
หืมแต่งหน้านอนค่ะ
นอนก็ต้องเป็น
ไปมาสามรอบแล้วจะได้ พม่าแล้ว
พี่ชูเขาจะเก็บสแปร์ไง
อ๋อ
ไปประเทศไหนก็ประเทศนั้นนะ
แต่ได้ข่าวว่าพี่ชู
ยังไม่ได้จากประเทศเลย
เออ
เอาในบ้านเกิดตัวเองก่อนปะ
บ้านเกิดก็ยังไม่ได้เมาอ่ะอย่ามาโอ้โหแอปไปอีก
พี่ชูเราถึงชเวดากองแล้ว
พอแบบมาไลฟ์ อยู่ชลมองแล้ว คืออะไรนะ
ชเวดา
เชตะกอง
ชเวตะกอง
สวัสดีสิภาษาพม่า
เมียง
มอง
มิงกะลาบา
เมียงกะลาบา
โอ้ยมองเลยแล้ว
มองมอง มองแตะมองแตะมองแตะมองพี่ไอพี่ผีค่ะ
มิงกะลาบา
พี่เนย
ตรงแล้วค่ะ
อุ้ยดูชุดคนนี้อยากได้
อุ้ย
โอ้โห
ชื่อสีนี้
สีโคตรแซ่บเลยอะ
เห็นไหม
มีความฝันเด็กคนเนี้ย เด็กคนนี้มีความฝัน
อยู่ที่ไหน
ร้อนตีนมากเวลานี้
มีลิฟต์ด้วยอ่ะ
มีทิพแก้วค่ะ
โอ้ยมีคนมาดู13คน เองไม่เอาละปิดเฟซละ
อุ้ยแต่วัดสวยมาก
ปิดเฟซเลยใช่ไหม
ปิดเลย
ปิดเลยปิดเลย
ไปก่อนนะคะทุกคนไปไหว้พระก่อน
ยังต้องขึ้นลิฟต์ขึ้นไปเหรอคะพี่สีหมอก
วัดก็ไม่เหมือนคนไทยพูดถึงอ่ะ
เนาะไม่เหมือนเลยเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเอาร่มก่อนนะคะ